โซวีครับ
โอ้ยังเสิร์ฟได้ดีอย่างต่อเนื่อง ไหลหลังไปครับ บล็อกได้ครับเกาหลีใต้
อันนี้ ทางด้านอันเยจินได้เป็นตัวจริงเลยนะครับมือเซต คนหนึ่งครับ
แม่ตีพลาดไปเองครับอาราเกียสกาตรงนี้กดต่ำไป ตรงนี้เสิร์ฟเบี้ยวออกด้านข้างครับคังโซวี
เสิร์ฟออกไปเองครับลูกนี้
อาราเกียสกาครับมาเสิร์ฟ โอ้บอลสายครับ เอจินให้มาคิมครับตีทะลุบล็อกลงมา เป็นโปแลนด์นำครับสองต่อหนึ่ง เอจินไหลหลัง ตีไม่เต็มครับโดนเซฟได้แล้วโดนสวนด้วยบอลเร็วเหมือนกันครับวิคทอฟสกา
จังหวะรุกของเกาหลีใต้นี่รุกไม่ตายครับ เจอทางด้านโปแลนด์สวนกลับมาครับ สามต่อหนึ่งครับตอนนี้ มีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าครับ ทางโซวี เหมือนเจ็บแถวๆชายโครงนะครับ
รับลูกนี้ล้นครับ โปแลนด์ดึงไปเล่นเมดิซิกอัดบล็อก ยังเก็บได้คิมยองคยองครับ ยิงทะแยงมุมมา ดักได้สวยมากครับโปแลนด์แล้วอัดหนัก โอ้ยังพุ่งลงไปเซฟได้ครับ กดสวนมาครับติดบล็อก ย้ำมาที่เดิม โปแลนด์ไม่ไหวแล้ว อีจูอาเสิร์ฟ เมดิซิกหยอดครับ เกาหลีใต้รองไว้ได้แล้วสวนจากสามเมตร โดยเปียซุนซูครับ
ทัชบอลนะครับลูกนี้ สามเท่าครับ จังหวะตีสามเมตรกลางครับเปียวซุนซู จูอาครับเสิร์ฟ
โอ้เสิร์ฟมาดีครับแต่ว่ารับดีเหมือนกัน เมเดซิกอัด ออนลอยโด่งอยู่ในคอร์ตครับโปแลนด์ต้องเล่น ชิดตาข่ายครับโดนผลักสวนเลย เป็นโอกาสของเจ้าบ้าน โยกให้กับคิมครับสูงสูง เรียบร้อยครับ
ตีสบายๆนะครับลูกนี้กัปตันคิม อาจจะตีเหนือบล็อกเลยละครับลูกเมื่อสักครู่ ดูครับจังหวะขึ้นมาครับ
บอลแรกไม่ดี ตีไม่ได้ครับปัดข้ามมา เฮียจินให้มาสามเมตรหลังโดยคิมฮีจินครับตีลง
ลูกนี้ลงนะครับ จังหวะเข้ามาตีสามเมตรหลังครับ
비디오 챌린지 폴란드에서 볼 in out에 관한
challenge นะครับโปแลนด์
를 요청했습니다. 다 같이 전광판으로 함께 보실 수가 있습니다. Ball in out.
ดูครับลงครับเต็มเส้นเลยครับ
บอลแรกโปแลนด์เริ่มจะมีปัญหาอีกแล้ว โถมเข้ามาตีลูกนี้หลุดครับตีเสียก
<laughs> ลีจูอานั้นหลบได้ฮะ ตีมาทางเธอครับ หกต่อสามครับตอนนี้
แม่ลีจูอาเสิร์ฟพลาดแล้วครับ รับไว้ลูกนี้ช่วยกันตีแล้วก็ยาวเกินไปครับพักอึนจินตีออกหลังไป
จังหวะกระโดดเซตมาให้ครับไหลหลัง พักอึนจินครับเคาะยาวไปหน่อย
โปแลนด์ไล่มาห้าต่อหกครับโนวิสกาเสิร์ฟลูกนี้เฉียวเน็ต ขึ้นสูงครับ ยังเก็บได้ครับโมนิก้าจากกล้าครับ แล้วโปแลนด์ได้ทัชไหมเสมอเลยครับหกเท่า สามเมตรโดยคิมฮีจินโถมเข้ามาตีได้สวยครับ
ตีแล้วก็ไปฉลับบล็อกของทางด้านโปแลนด์นิดนึงครับ สามเมตรกลางของคิมฮีจิน เฮียจิน
เกาหลีใต้วันนี้เสิร์ฟกันได้ดีกับทุกคน บอลมาชิดตาข่ายครับต้องผลักสวนมาแล้วก็ออกไปเองครับเมดิซิก
เกาหลีใต้
โบแลนด์ตีแก้ ผลักหยอดมาบอลยังไม่ตกครับ จุงจูต้องฟรีบอลก่อน มาใหม่ตีเสียกโถมมาแม่บอลได้ทัชแล้วก็หลุดออกไป
เกือบเซฟบล็อกได้ครับทางด้านเกาหลีใต้ คนตีนี่ตีเสียงนะครับ โดนมือครับอ่า <laughs> แต่บอลนั้นเลยไปครับ จียองก็ไปไม่ไหวแล้วครับ
เสิร์ฟดีครับรับล้นมาก็เสร็จวิทครับ คิมมาช่วยรับไว้แล้วก็ตีเองได้ทัชครับ
เอาตัวรอดได้ดีครับลูกนี้ คิมยองยอง บอลค่อนข้างที่จะชิดเน็ตนะครับ ดูครับ แต่ว่าบล็อกเดี่ยวครับ ไปโดนมือของทางด้านกาเบอร์ครับ
บอลเร็วครับ เอายัง ข้ามมาทางฝั่งของโปแลนด์ใหม่ ขึ้นเต็มๆครับโอจิยังช่วยเซฟ แล้วก็สวนมาได้แต้มครับจังหวะนี้สวยครับเกาหลีใต้
เป็นเพียวซงจูนะครับ ลูกนี้ ดูจังหวะนี้ก่อนครับขึ้นมาตีบอลเร็วแล้วคิมยองคยองงัดขึ้นมาได้ครับ ยังได้เล่นต่อครับแล้วก็ตีลูกนี้ครับ เรียบร้อยครับเป็นคะแนนของเกาหลีใต้
ทีมเสิร์ฟ
ครอปสกาครับเสิร์ฟ
เปิดมาให้กับเปียวซุงจูอีกแล้วครับเกาหลีนำสิบเอ็ดต่อเก้า รับมาตำแหน่งพอดีขึ้นตีครับเซฟบล็อกได้ เฮจินให้มาไม่ค่อยดีครับล้น อย่างฟรีบอลมาเกาหลีใต้ อีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหบิดมาแรงมากครับลูกนี้
เกาหลีใต้เนี่ยมีโอกาสก่อนนะครับ แต่เฮจินนี่ เซตไปแล้วบอลมัน ข้ามไปเลยครับเข้าบล็อกครับ เราก็ต้องฟรีบอลมาแล้วสุดท้ายเนี่ยครับ เป็นโปแลนด์ครับสตีเสียบ
ตีเสียกเสิร์ฟ เฮียจินให้ทีมฮีจินตีเล่นทางครับ ฮีจินเสิร์ฟเอง วิ่งมา under เข้ามาตรงกลางครับสตีเซียกเอาขวาไม่ถึงครับ กิมรับไว้จ่ายบอลเร็วให้กับลีจูอาครับ เดี๋ยวซุงจูเสิร์ฟลูกนี้หลุดครับ
เสียไปเองครับเพียวซุงจู
อาราเกสกาเสิร์ฟ เฮียจินไหลหลังให้กับจูอาโดนใครไหมผู้ตัดสินบอกว่ามีทัชครับ
ไหลหลังของจูอานะครับไป
สองครับ โนวิสกาให้มาสามเมตรหลังโดนบล็อกเต็มๆครับ
ครั้งนี้นี่ บล็อกคู่ของเกาหลีใต้ครับ monster block เลยครับ บล็อกจมเลยครับ
ไอจูอาเสิร์ฟ โปแลนด์รับดี แต่หยอดง่ายๆเลยครับเมเดซิก
ขึ้นมานี่เห็นช่องว่างครับเห็นพื้นที่นี่หยอดเลยครับ เมดิซิก
โอสกาเสิร์ฟติดเน็ตไป เสิร์ฟมา ตีเสียกได้ตีครับ ตีทะแยงมุมลงไป
ตรงนี้ที่ต้องบอกว่าตีเหนือบล็อกเลยครับสตีเซียก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซนติเมตรครับดูครับตีข้ามมาเลยฮะ
อภิสิทธิ์เสิร์ฟ วิ่งมาให้หัวเสา บอลยังอยู่กับโปแลนด์ครับได้ยิงจะเอาทัช แล้วก็ทำไม่ได้สึกเสิร์ฟใหม่ ยกมาให้คิมฮีจินยอด หาวพุ่งไปรับแล้วบอลพุ่งเข้าไปใส่ตัวเพื่อนครับ
ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาครับเกาหลีใต้
นี่ครับ สองคนนี้หน้าคล้ายกันมากครับ จีจูอา กับจองจียุนครับ วิ่งมายกให้สตีเซียกโอ้โหช่วงนี้ฟอร์มเข้าฝักแล้วครับหยุดไม่ค่อยอยู่ครับเกาหลีใต้
ครับ วันนี้ก็เรียกว่าพอไม่มีสมาเซกก็เป็นเธอเนี่ยครับ ที่ได้ตบบอลค่อนข้างเยอะเลยครับ
นิคอฟสกาเสิร์ฟ บอลแรกดีมากครับให้ตีบอลเร็ว เอ็นจินเสิร์ฟ โปแลนด์ดีเช่นกันครับเน้นจ่ายให้สตีเซียกโดนดักจนได้เลยครับ
เอาละครับคราวนี้ติดบล็อกครับสตีเซียก เป็นเพียวซุงจูนะครับบล็อกลูกนี้ได้ดูครับ จังหวะมานี่เลือกตีใส่มุมตรงเลยครับ โดนมือซ้ายของซุงจู สิบเก้าต่อสิบหกครับ เกาหลีใต้เสิร์ฟ พักอึนจินครับเสิร์ฟ โอ้โหลงด้วยครับ แม่เอสเลยครับลูกนี้ ลงเส้นท้ายคอร์ดเลยครับ
โอ้ลูกเอสมาในช่วงเวลาสำคัญพอดีครับทำให้เกาหลีใต้ ชิงหนีเป็นสี่แต้มครับขึ้นแต้มที่ยี่สิบก่อน จินจินเสิร์ฟลึกมาล้นครับ โอ้โห แล้วก็ไม่มีตัวพุ่งบล็อกครับโดนยิงสวนเลย
อือหือก็ถือว่ายังพยายามครับ ทางด้านโปแลนด์ เจอตีกลับมานี่ครับพยายามจะพุ่งไปรับนะครับดูครับ นี่ครับเมเดซิกครับ
ยุนจินเสิร์ฟแหลมๆพุ่งรับไว้ได้ครับโกเลสกา ฟีเซียกผลักใส่ อย่างช่วยกันงัดขึ้นมาแล้วตีอัดแม่ไม่มีมุมแล้วครับบอลนี่เข้าไปใส่บล็อกเลย
โอ้บอลอยู่ในบล็อกของ โปแลนด์เลยครับ ซุงจูก็พยายามจะแก้แล้วครับแหมไม่ไหวครับ ดูครับลูกนี้พุ่งมาเล่นได้ครับ เป็นคิมยอนคยองครับ แล้วตีโอ้โหบอลนี้อยู่ในบล็อกเลยครับ
เติมหนักมาครับ บอลสั้นติดบล็อกโปแลนด์จะได้สวน อย่างช่วยกันเล่นไม่ทันแล้วครับเอาครับโปแลนด์ยังไม่ เฮียจินให้มา บอลออกมาด้านข้างมากไปหน่อยครับตีไม่ได้ สวนสวนยังคว้าไว้ถึงครับ ซุงจู นี่ตีเล่นทางลงมา
ครับขึ้นนำเป็นยี่สิบสองครับเกาหลีใต้ ตีทะลุบล็อกไปนะครับเพียวซุงจู ดูครับ เจอบล็อกขวางอยู่ครับตีผ่านมือของ
เสิร์ฟดีครับ ชิงเล่นบอลสองยังพุ่งไปคว้าไว้ทัน สูงจูยิงสวนบอลไปโดนเสาอากาศแล้วครับ
ต้องชม คิมฮีจินเลยครับลูกนี้ พุ่งเข้ามารองไว้ได้นะครับจังหวะหยอดมาเนี่ยครับ แล้วก็ต่อบอลแล้วได้รุกครับเกาหลีใต้
ครับเกาหลีใต้จะพลิกขึ้นมานำสองต่อหนึ่ง หีจินครับเสิร์ฟติดหัวเน็ตไป
ไล่มาครับเป็นสิบเก้าต่อยี่สิบสาม กาเบอร์ลงมาเสิร์ฟ
ยอมรับได้แล้วขึ้นมาตีครับซุงจู เอาครับมีบทบาทเยอะเลยครับเกียวซุงจู
เริ่มจะแรงขึ้นมาครับเพียวซุงจู ได้ลงมาแทนทางด้านคังโซวีนะ
เอาตีไม่ได้แล้วครับต้องผลักก่อนครับโกเลสกา เกาหลีใต้ได้แค่ฟรีบอลเหมือนกัน บรรจงบุกใหม่บอลเร็วครับฮุบหายเลยครับอาราเกียสกา
จ่ายมาได้สวยครับลูกนี้บอลเอ็กของอาราเกสกานะครับ ดูครับ หลบบล็อกของจูอามาครับตีใส่คิมฮีจินเลยครับ
บอลแรกดีครับให้มาที่กัปตันคิมครับ เรียบร้อยครับ
South Korea beat Poland with twenty-five to twenty points.
ปิดเซตไปได้ครับ เกาหลีใต้ชนะไปในเซตนี้ครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบ
Volleyball.
กลับมานำโปแลนด์อีกครั้งหนึ่งครับเป็นสองต่อหนึ่งเซต
치어리더 공연 박수로 맞이해주세요.
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาชมกันต่อในเซตที่สี่ครับ
치어리더 공연할 때 여러분 열심히 박수 쳐주시는데.